นี่มันอะไรกันคะ ท่านหมายถึงอะไรหรือ ทำไมท่านต้องมาอยู่ร่มเดียวกับข้าด้วย นั่นเป็นเพราะฝนยังตกอยู่ และร่มของข้าก็พังแล้ว ที่นั่นเขาขายร่มอยู่ ข้าจะซื้อให้ท่าน ยินดีต้อนรับ เดี๋ยวก่อน ที่นี่ไม่ได้ห่างจากกลุ่มพ่อค้าสวรรค์มากนักไม่จำเป็นต้องซื้อหรอก มาเถอะ ให้ข้าเป็นคนถือเอง เป็นอะไรไป เปล่าค่ะ ก็แค่รอยยิ้มของท่านดูเหมือนใครบางคนเท่านั้น เหมือนเป็นคนที่ตัวข้าก็ไม่เคยรู้จักมาก่อน ข้าจำใบหน้าของเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่บางครั้งเขาก็มักจะปรากฏตัวในฝันของข้าเสมอ เขาเป็นคนที่น่ากลัวมากค่ะ แต่รอยยิ้มของเขาทำให้ข้ารู้สึกอบอุ่นมากเช่นกัน จริงๆแล้ว ตอนข้าอายุได้เพียง8 ขวบข้าจำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งเดียวที่ข้าจำได้ก็คือชื่อของข้า ฮันซังอา และสถานที่ที่เหมือนขุมนรก ข้าจำอะไรไม่ได้เลยนอกจากสิ่งพวกนี้ อาจเป็นเพราะตัวข้าได้รับบาดเจ็บขั้นรุนแรงก็ได้ นั่นทำให้ความทรงจำของข้าในช่วงเวลานั้นขาดหายไป ข้าไม่รู้ว่าทำไมข้าต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟังด้วย ที่จริง เรื่องนี้ข้าไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนเลยค่ะ บางที อาจเป็นเพราะในตาของเขา ในตา สีน้ำเงินที่คล้ายกับของคนคนนั้น หายากนะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่าราชันสงครามจะแสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็นเช่นนี้ ราชันสงคราม แดซายู ข้าติดตามดูเขามาหลายวัน ใช่ ตอนนี้ตัวข้าทำได้แค่นี้เท่านั้น ทำให้เขาคิดว่าตระกูลอิมของเราสูญสิ้น หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับราชันสงครามอย่างไม่น่าให้อภัย ข้ารู้ การติดตามเขาอย่างลับๆเป็นเรื่องที่อันตราย มันทำให้ข้าต้องระวังตัวมากกว่าเดิมเป็นร้อยเท่า ข้าเคยแค่ติดตามดูเขาในที่ที่คนพลุกพล่านเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ข้าตระหนักได้ก็คือ เขาเป็นคนที่ไร้ที่ติยังหาใครเปรียบไม่ได้ ราชันสงครามไร้ซึ่งข้อบกพร่องไร้ซึ่งความประมาท แต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฝั่งของข้าจะไม่ได้อะไรเช่นกัน นักศิลปะบางคนอยู่ในขอบเขตความสามารถของข้าเพื่อมองหาจุดอ่อนของคนคนนั้น แต่ว่า ดูสิว่าเมื่อกี้ข้าเห็นอะไร จุดอ่อนแรกของเขาที่ข้าเห็นตั้งแต่เริ่มตามสืบ และไม่ใช่ว่าข้าเห็นเพียงจุดอ่อนของเขาเท่านั้น ยังเห็นร่มของเขาที่ถูกฉีกออกจนขาดไม่มีชิ้นดี ราวกับว่า เขากำลังต่อสู้กับใครบางคน ตอนที่ข้าละสายตาจากเขาเขาก็ถูกใครบางคนโจมตีใส่งั้นหรือ การเคลื่อนไหวนั่นเหมือนกับกำลังปกป้องหญิงสาวผู้นั้น นางคงจะเป็นท่านหญิงฮันที่มาจากตระกูลฮันใช่หรือไม่ แม้ว่านางจะมาจากกลุ่มเล็กๆ แต่นางเชี่ยวชาญทักษะดาบที่หายากในระดับสูงนั่นทำให้นางถูกเรียกว่าราชินีแห่งดาบ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร ข้ารู้แค่ว่าเขาอ่อนแอลงเมื่ออยู่ใกล้นาง นี่แหละโอกาสของข้า อิมกายู จากตระกูลอิม การตามหาตัวเจ้าในโลกใบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรเลย สิ่งที่ข้าต้องทำคือ ตามหาเจ้าในสถานที่ที่เต็มไปด้วยผู้ชายเท่านั้น เจ้าสนุกกับการที่ผู้ชายพวกนั้นชื่นชมในตัวเจ้าหรอ แต่ข้าแน่ใจว่าสิ่งที่เจ้าได้รับมอบหมายนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายสักนิด ตั้งแต่ที่ตระกูลของข้าถูกราชันสงครามสังหารหมู่ในวันนั้น ข้าก็เลิกคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอีกต่อไปแล้ว ข้าไม่สนว่าจะเอาพวกหนอนแมลงพวกนั้นจะมองข้าด้วยสายตาเช่นไร นำกุงซอรยอง เพื่อที่จะทำตามแผนของเจ้า เจ้าคงจะใช้ก้อนทองและเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ใช่ไหม ข้าก็ไม่คิดว่าเจ้าจะทำเออระเหยถึงเพียงนี้ ที่เจ้าพูดนะ หมายความว่ายังไงกัน กำลังปั่นประสาทข้าอยู่งั้นหรือ เจ้าพูดเช่นนั้นได้อย่างไร ตอนนี้ทุกอย่างกำลังเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ทั้งแผนการต่างๆสถานที่และคน เพื่อสังหารราชันสงคราม ตอนนี้เหลือเพียงอย่างเดียวคือ เจ้าต้องรีบลากเขาให้เข้ามายังแผนที่พวกเราวางไว้ แต่เจ้าจะสามารถพาเขามาได้จริงๆนะหรือ บอกตามตรงวิธีสอดแนมเขา โดยการพรางตัวซ้ำกลางผู้คนเช่นนี้ ดูเหมือนวิธีที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไร แต่การใช้กำลังกับเขาเพื่อให้เขาเข้ามายังแผนของเรามันน่าจะรวดเร็วกว่าไม่ใช่หรือ ด้วยทักษะที่เจ้ามีตอนนี้เจ้าอาจจะตายก่อนที่จะได้เข้าใกล้ราชันสงครามด้วยซ้ำ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นไปหรอกนะ ข้าเพิ่งจะค้นพบวิธีที่ดีที่สุดในการจะลากราชันสงครามเข้ามาในแผนของเราแล้ว โห สมาคมนักสู้เหล็กกลุ่มพ่อค้าสวรรค์ เอ โซโฮ อยากพูดอะไรก็พูดเถอะ ทำไมต้องมองข้าด้วยสายตาเช่นนั้น ไม่ใช่ข้าที่ต้องพูด แต่เป็นพี่ต่างหากที่มีเรื่องต้องพูดกับข้า พี่มีอะไรอยากบอกข้าหรือไม่ อย่างเช่นว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น หรือว่าไปทำอะไรมาบ้าง เมื่อวานหรอ ข้าคิดว่าไม่มีอะไรนะ หืม แต่ว่า ข้าแน่ใจนะคะว่าพี่มีเรื่องสำคัญต้องบอกข้า เจ้าต้องการให้ข้าเล่าเรื่องอะไรกันแน่ เจ้าก็รู้ไม่ใช่หรือ ว่าเมื่อวานข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มดอกไม้หยกของกองกำลังราชสีห์นะ ข้าได้พบกับผู้เฒ่าสูงสุดของหมู่บ้านแดระยอกโบ ผู้อาวุโสแมนจอกชาง และหลังจากนั้นข้าก็ดื่มเหล้ากับเขาไม่กี่แก้ว ข้าแน่ใจว่าพี่ยังเล่าไม่หมด เช่น อย่างเช่น เมื่อคืนก่อนฝนตก พี่กลับมาที่นี่พร้อมกับฮันซังอาดอกไม้น้ำแข็ง แถมพี่กลับมายังใช้ร่มคันเดียวกันอีก บางที่อาจจะมีบางอย่าง ข้าก็คิดว่าเจ้าจะถามถึงเรื่องสำคัญอะไร ที่แท้เจ้าก็อยากรู้เรื่องนี้งั้นหรือ โซโฮ เจ้ายังจำอาจารย์ของข้าได้หรือไม่ แน่นอนค่ะ ข้าจะลืมท่านปู่คนนั้นได้ยังไง ข้าไม่ใช่พบและพูดคุยกับแค่พี่ แต่ข้ายังได้พูดคุยกับท่านปู่ด้วย มันเป็นความทรงจำที่มีค่ามาก แต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่ข้าอยากรู้ด้วย ฮันซังอาดอกไม้น้ำแข็ง นางเป็นลูกสาวของท่านอาจารย์ ค่ะ ฮันซังอาเป็นลูกสาวของท่านปู่ เป็นไปไม่ได้ นางมาจากตระกูลฮัน และนางก็เป็นลูกสาวของฮันจองยู มันค่อนข้างซับซ้อนนะ ถ้าจะอธิบายให้เจ้าฟังตอนนี้ คงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่เลย แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่มีอะไรที่สำคัญต้องไปทำงั้นหรือคะ ถ้าไม่มีล่ะก็ ข้าก็พร้อมจะนั่งฟังไปจนจบ งั้นหรือ นางคงจะรู้เรื่องราวที่ซับซ้อนนั่นดีอยู่แล้วสินะ เมื่อ10 ปีก่อน ไม่อยากจะเชื่อว่านางอายุยังไม่ถึง30 ปีด้วยซ้ำ คงจะผ่านเรื่องราวร้ายๆมานับครั้งไม่ถ้วน นอกจากนั้น นางยังสูญเสียความทรงจำในช่วงวัยเด็กของนางไปอีก ความทรงจำก่อนที่นางจะอายุ8 ขวบ นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับนางที่จะเข้าใจเรื่องราวในตอนนี้ ทำไมกัน ชีวิตของนางถึงน่าสงสารเพียงนี้ พี่จะทำยังไงต่อ จะบอกเรื่องราวในอดีตให้นางได้รับรู้หรือไม่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่จริงข้าอยากจะบอกเรื่องพวกนี้ให้นางได้รู้ ตั้งแต่ที่ข้าได้พบนาง แต่เห็นว่านางมีชีวิตที่ดีอย่างที่ท่านอาจารย์หวัง ข้าก็กลับมาคิดว่าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วที่นางไม่ต้องรับรู้เรื่องราวในอดีต และเจ้าล่ะ โซโฮ คิดว่าไง ข้าคิดว่ามันจะดีสำหรับนางหากพี่บอกทุกเรื่องในอดีตให้นางรู้ค่ะ เป็นความจริงที่ตอนนี้ชีวิตของนางกำลังราบรื่นและสงบสุข แต่พี่แน่ใจหรอคะ ว่าจะปล่อยให้นางอยู่กับชีวิตแบบนี้ต่อไป ชีวิตที่จำอะไรไม่ได้เลยเช่นนี้ พี่อาจจะคิดว่าการที่นางไม่รู้อะไรนะดีอยู่แล้ว แต่แน่นอนว่าถ้านางรู้นางอาจจะตกใจมาก แต่หลังจากนี้นางจะสามารถรับมือกับเรื่องราวต่างๆได้เอง แต่นั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนาง การตัดสินใจของนาง ไม่ว่าต้นตระกูลของนางจะเป็นใคร นางก็ยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่มีใครแทนที่นางได้ ท่านปู่เคยบอกข้าเช่นนี้ ว่าพี่เป็นคนเดียวที่จะสามารถบอกเรื่องนี้แก่นาง ตอนนี้กองทัพห้ามังกรเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว ข้าไม่คิดว่านี่จะเป็นเรื่องที่ดีนักหากพี่ยังชักช้าเช่นนี้ เจ้าหมายความว่ายังไง เกิดอะไรขึ้นกับกองทัพห้ามังกร